แล้วให้ดู อันนี้ถ่ายรูปนะ กดทีนึงก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ
บาร์โค้ด
มีกล้องด้วยนะครับ อันนี้กดปุ่มย้อนกลับแล้ว ไหนให้เพื่อนๆดู
QR code ตรงไหน
เนี่ยครับ แล้วก็มีรูปภาพที่เราถ่ายไว้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องคิดเลข สวัสดีครับวันนี้น้องโฟนอยากได้นาฬิกา Smart Watch นะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ ไหนลองแกะดูซิเป็นยังไง ไหนลองแกะดูซิเร็ว รอมาหลายวันแล้วไหนว่าลองแกะดูซิ เพื่อนๆอยากเห็นแล้วเร็ว แกะดูซิ แกะดูเลย
แรงหมด
มาแกะมาดูเลย แกะมาดู แกะมาดู ข้างในมีอะไรมั่ง
ปิดยังไงเนี่ย
แกะมาดูเลย เฮ้ยเขาส่งผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เขาส่งผิดหรือเปล่า
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมีเพื่อนคนนึงใส่อยู่นะหนูเห็นนะบางคนน่ะ
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย อะไรนี่นาฬิกาอะไรเนี่ย เฮ้ย เท่จังเลย เฮ้ย เฮ้ย เท่จังเลย
เราเปิดไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไหนดูดิ อ๋อ นี่มีที่ชาร์จแบตด้วยนะ อ้าว แล้วที่ชาร์จแบตไม่เห็น อ๋อ นี่ไงที่ชาร์จแบต
เปิดยังไงอ่ะ
นี่ก็มีที่ชาร์จแบตให้
อันนี้ไงติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ย เท่จังเลย โอ้โห โอ้โห ไหนเพื่อนๆดูหน่อย
ใส่
โอ้ย ใส่ซิมด้วยนะครับเนี่ย มีกล้องด้วย มีกล้อง เดี๋ยว กดยังไงนะ เดี๋ยวทำไงเลื่อนให้เพื่อนๆดูสิ เลื่อนเมนูไง ตะกี้ไม่ต้องใส่ซิมก็ได้นะ อ๋อ ใช้ปาด อ๋อ นี่นะครับ
กดเข้าไปในกล้อง
มีกล้องด้วยนะ เดี๋ยวดูมีอะไรมั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยว่ามันมีอะไรมั่ง
แต่ปรับนาฬิกา
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
ใส่ซิมได้ไหมอยากโทร
มีถ่ายรูป มีก็มีดูรูปนะครับ แล้วก็มีเครื่องคิดเลขด้วย แล้วก็มี micro chat message เนาะ อันนี้ดูข้อมูล หมุน อ๋อ มีโทรศัพท์เนาะ มีรายชื่อ ถ่ายรูป อันนี้ถ่ายรูปเมื่อกี้ลองไปแล้ว อันนี้รูปภาพ อ๋อ เมื่อกี้ <laughs> ที่เรา โอ้ย หน้าจอเป็นทัชสกรีนกดง่ายด้วยนะเนี่ย ตอนแรกป๊าป๊าคิดว่ากดไม่ได้
ป๊าป๊า
โอเค
ป๊าป๊า
อันนี้กดย้อนกลับนะครับปุ่มนี้นะ โห เจ๋งเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ขอลาไปก่อนนะ
เรามารีวิวนาฬิกานะครับ Smart Watch นะครับ ตัวนี้ซื้อมา 230 นะ 230 บาท สั่งไปประมาณ 2 วันนะครับ ให้น้องโฟนเลือกสีเองด้วยนะ อันเนี้ยนะครับ แต่อย่างว่าไอ้ตัวนี้มันจะคล้ายๆตัวไหนนะ ที่หนูบอกอะชื่ออะไรนะ
ไอมัวโฟ
iWatch Phone ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้น้องโฟนยังเด็กนะ ป๊าป๊าซื้อตัวนี้ให้ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวโตจะเปลี่ยนให้นะ โอเคป่ะ
เอาเป็นแบบที่เปิดขึ้นมาอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โห แบบเปิดแปลงร่างเหรอ โอ้โห จะแปลงร่างเลย โอ้ย
ไม่เอาแบบนี
เอาแบบนี้เท่ระเบิดเลย
้
โอเค
เอาแบบกันน้ำด้วยโอเคป่ะ
ใช่โอเคได้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราขอลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีเพื่อนๆก่อนเลย
จะไปจิกา
อย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไร
ก็ติดตามจนกว่า
อย่
จะรอนี่นะครับ
<laughs> าลืมฝากกดติดตามช่อง Phone Story ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย